ประดู่พี่น้อง ท่อนยาวได้ ยาวเติบอยู่นี่ สองท่อน ตัดเป็นฟืนเหรอ อันที่บ่เอาก็ตัดเป็นฟืน ท่อนใหญ่จักหน่อยก็ไปเผาถ่าน พู้น เรียบร้อยแล้ว พ่อใหญ่น้อยจัดการเรียบร้อยแล้ว โอ้ พู้น ฟืนหลายอยู่ ตายยืนสามต้น เหลือไม้แดงพี่น้องมานี่ ไม้แดงนี่ สิตัดตามหม่องใดโค้งหม่องใดก็สิเอาประมาณนั้นแหละ สิได้จักท่อน ต้นแดงพี่น้อง รอลื่นจักหน่อย บ่ได้ก็สิเฮ็ดฟืนแหละพี่น้อง ตัดเป็นฟืน ครับ เฮ็ดฟืน โอ้ ท่อนใหญ่จักหน่อยก็เผาถ่านพี่น้อง ง่าน้อยก็เฮ็ดเป็นฟืนพี่น้อง ตัดเป็นฟืน ใหญ่ขึ้นมาส่ำแขนส่ำขานี่ก็เฮ็ดเป็นท่อนพี่น้อง เลื่อยเป็นท่อน ถ้าเผาถ่าน แก่นอยู่ไม้แดง ถ้าเผาถ่าน ต้นเหง้า นั่นล่ะกกเพิ่น ต้นเหง้าต้นหยังก็สิไปแปรรูป เฮ็ดไม้มีประโยชน์ เป็นไม้หน้าสาม ไม้หน้าห้า ไม้วงกบไปพี่น้อง เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ เหลือแต่เอารถมาแก่ไปแปรรูป ผลงานลุงน้อย มือเลื่อย <laughs> ผู้นี้ก็สิเผาถ่าน สามต้น ตายยืนนะ ไม้